สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแก๊งbussabong ROV เถื่อน และวันนี้เราจะมาเล่นแรงค์กับ diana ครับ
เบเฮบูลิง
วันนี้เรามาเล่นบัตเตอร์ไฟ ส่วนอี diana มันจะเล่นอาเลน แก วันนี้เราเจอโล่ตัน แต่มีคนแปลกหมู่ด้วยว่ะ โล่เขียวคนเดียวเลย ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามครบ 10 จะตบหัวอี diana แล้วผมก็ลาดแวนได้ไง ลาดแวนได้อะ แล้วก็ฟาร์มป่าต่อนะ แล้วผมก็จะเข้าไปเก็บยาฝั่งนู้น แล้วผมกำลังจะหนีแก๊กออกมา แล้วมันก็ดึงผมเข้าป้อม แล้วผมก็ตายห่า แล้วผมก็ลาดอิลูเมียได้ แล้วผมก็โดนแก๊กดึงเข้าป้อม เหตุการณ์นี้ผมเกือบตายเลย เดี๋ยวคอยดู ช่วยกูด้วย จะตายแล้ว โอ้ย ช่วยกูด้วย อื้อหือ อร่อยเลยสองตัว ถ้าผู้ติดตามครบ 50 ผมจะตบหัวแมว แล้วผมก็โดนรุมจนตายไง แล้วแก๊งbussabong ROV เถื่อนก็ชนะเป็นตาที่สอง ฝากกดติดตามแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ